ทำอะไรได้วะเนี่ยตู้เพลงเนี่ยคุณผู้ชมแล้วมันเอาไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยมันเอาไว้ตรงไหนดีวะคุณผู้ชมไอ้ตู้เพลงเนี่ยอะสมมติอะอยู่ตรงนี้ก็ได้อะ ห้าพัน มาดูกันคุณผู้ชมวันนี้ใครจะเป็นลูกน้องคนที่สี่ของเรานะครับตอนนี้เนี่ยเราเริ่มมีเงินมีทองแล้วนะครับผมเราจะมานั่งจ้างแบบประหยัดประหยัดสมัยก่อนเลเวลต่ำๆเนี่ย การทำงานก็ช้าอะถูกปะคนเก่งก็ต้องได้รับเงินที่มันเยอะเพราะฉะนั้นโอ้แต่มันมีแต่เลเวลหนึ่งหมดเลยนะเรารีหน่อยไหม ลองหน่อยไหมเผื่อจะเจอเลเวลสองเลเวลสามโอ้โหที่รีเราไม่พอบอกคุณผู้ชมใจผมก็อยากได้คนมาขายของนะครับแต่ว่า lifeguard ก็สำคัญเหมือนกันคุณผู้ชมผมว่าตอนนี้ lifeguard สำคัญมากเพราะว่าหลังๆสไลเดอร์เริ่มช็อกหัวใจวายกันเต็มสระไปหมดเลยนะครับหรือว่าจะเอาช่างซ่อมดีช่างซ่อมก็สำคัญนะเว้ยผมเอา lifeguard ดีกว่านะครับผมลองดูจ้างเลยคุณผู้ชมเอาละ lifeguard ผมมาหรือยังไหนดูซิคนไหนคือ lifeguard เราคนนี้หรอ ใช่ปะ ไม่น่าใช่เขาแค่เดินผ่านครับผมชื่อเปรโดนี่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  ด้านไหนนี่ เดี๋ยวผมไปดูร้านก่อนว่าตอนนี้ขาดอะไรหรือเปล่าโอเคอันนี้ พร่องไปนิดนึงนะครับโอ้โหนี่หมดเลยนี่ดีนะมาเช็คก่อนไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยววุ่นแน่เลยนะครับอ่ะผมเปิดสวนน้ำเลยดีกว่านะครับ โอเคมาแล้วก็เติมไส้กงไส้กรอก ไอ้สตรีมเมอร์นี่มึงมาทำอะไรมึงมาทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวกูจะซื้อเครื่องช็อตไฟฟ้านะช็อตมึงคนเดียวเลยเนี่ยผมอยากเคลียร์ตรงนี้ออกมากเลยนะพวกแบบไม้กระดกเก่าๆคุณผู้ชมคือเราเข้า phase ใหม่แล้วว่าของใหม่เนี่ย มันย่อมดีกว่าของเก่าเด้อ ไรเขียวโอ้โหสะสภาพนี่โอ้โหนี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย กูไม่ได้ล้างเลยหรือไงเนี่ยเรียบร้อยไหนดู lifeguard เราทำงานหน่อยดิ lifeguard เราอะ ยิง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 เฮ้ยไหนเนี่ย มีเอ่อพอดีมีคนกลัวครับนี่เอ๊ นี่คือตัวช่วยเราคุณผู้ชมเราจะเบางานไปได้เยอะจริงๆนี่มีคนจมน้ำนี่ lifeguard เดินไปเลยเฮ้ยไหน ใครจมน้ำมาช่วยแล้วฟืบเดินไปแบบ slow นี่โดดลงไปเลยนี่ นี่โดดลงมาช่วย นี่นี่โอ้นี่ นี่ นี่คือ lifeguard หลังจากนั้นนี่ลากมาเลยนี่ลากมาเลย ลากไปไหนอะอ่า ไม่ต้องใช้เข็มจึกจักจึกจักถ้าเป็นเราเราต้องใช้เข็มแต่ว่าพี่ lifeguard นี่คือเขารุ่นใหญ่แล้วไงคือซีโตสโมสรเลยคุณผู้ชมนี่ดูนี่เดินเข้าไปผลักไม่ต้องกลัวลูก เออดีว่ะนี่แหละเกมที่เราถวิลหาคุณผู้ชมปล่อยให้มัน run ไป auto เองเราไม่ต้องเหนื่อยนี่คนมีความสุขเนี่ยเขาก็จะให้เงินเราเยี่ยมคอยเช็คเนี่ยนะมะนาวหมดไหมถ้าหมดเราเติมอะไรอย่างเงี้ยสระเก่าไหมอะ ถ้าเก่าก็เราก็ซ่อมมานึกออกปะมีคนจมน้ำไม่ต้องห่วง Lifeguard เราดูแลอยู่แล้วไง แหมวันนี้มีเงินเดี๋ยวจะเปลี่ยนสีพื้นหน่อยนะคุณผู้ชมนะเหม็นดูแลเลยนี่ตรงไหนนี่นี่อ่ะตรงนี้เน่าอะไรยังไงอ่ะเหม็นเช็คเลย นี่เมื่อกี้แอบเห็นอ่ะตัวเหม็นอ่ะเหม็นฉีดให้อ่ะนึกออกปะแม่มันดูแลดีขนาดนี้ลูกค้ามันไม่ตึมไม่ตำโอ้โหล้มล้มล้มกันหัวฟาดพื้นเต็มไปหมด ครับเคลียร์ให้ครับเรียบร้อยครับ นี่กระโดดน้ำกันตุมตามตุมตามนี่แหละงานที่ทวินหาโอ้โหนี่เน่าเลยนะครับเนี่ยอาบน้ำล่าสุดปีไหนฮะ <laughs> ขอดูตรงนี้นิดนึงมีอะไรที่เราอัพได้อีกนะครับนี่เต็มไปหมดคุณผู้ชมผมว่าจะอัพพวกนี้ว่ะพวก train ทำให้แบบลูกน้องเราเก่งขึ้นอันนี้ผมว่ามันโคตรจะสำคัญเลยนะครับวี hammer level สองเราจะซ่อมได้เร็วมากขึ้นใช่ปะ event more paint color เออ paint color ปลดปลดไปก่อนคุณผู้ชม ยังไงได้ใช้แน่นะครับพวกเรื่องปลดเนี่ยคุณผู้ชมเราจะขยาย park ให้ใหญ่มากขึ้นโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเงินเก็บทองก่อนนะครับ ดูดิโอ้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  เนียนนะเนียนนะเนียนนะโดนลูกค้าไปด้วยเลยแต่ก็ลูกค้าเข้าใจครับว่าเราไม่ได้ตั้งใจนะโอ้โหนั่งเนียนเลยนะมึงเงินแค่นี้ไม่จ่ายอีนั่นอ่ะคนตกน้ำอ่ะเดี๋ยวรอให้ lifeguard มาจัดการนะคุณผู้ชม เรามี lifeguard แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าโอ้โหคนมันน่าจะจมน้ำกันเยอะว่ะ lifeguard ผมทำงานไม่ทันโอ้โหเขียวอือโอ้โหลูกน้องกูทำงานไม่ทัน ลูกน้องทำงานไม่ทันคุณผู้ชมโอ้โหดูดิอย่างกับไวรัสโยนขยะทิ้งไปนะครับ ยังคงทำงานตลอด ฮะ นี่อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะทำไมน้ำมันเป็นอย่างนี้อ่ะ มันคือเยี่ยวเหรอ มึงเยี่ยวใส่พื้นเนี่ยนะ โอ้โหแกโอ้ชีวิตชีวิตชีวิตเอาเลยลูกเอาอะไรเอาอะไร ketchup ผมไล่เคลียร์ก่อนนะครับ ทำไมเมื่อกี้เหมือนมีคนบ่นว่าเหม็นอืดตรงเนี้ย จริงๆมีอืดเหรอไม่น่ามีนะโอ้โหมันล้มกันสะบัดเลยว่ะตรงนี้ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ เออขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจนะครับขอโทษนะครับโอ้ย ตอนแรกมันยังดูไม่วุ่นวายอยู่เลยนี่หว่าทำไมมันวุ่นวายแล้ววะคุณผู้ชม ใช่ไหม <laughs> ตอนแรกมันยังดูเฉยๆชิวๆดูง่ายๆอยู่เลยทำไมเผลอแป๊บเดียวมันวุ่นวายอีกแล้วผมว่า lifeguard ผมทำงานไม่ทันว่ะ มันเล่นกันแบบสนุกสนานเกินเบอร์ไปอะคุณผู้ชมนึกออกปะ มันสไลด์กันแบบไม่กลัวตายอะดูดิอ่าช่วยได้เท่าที่ช่วย อันนั้นคือจมน้ำไปแล้วครับ lifeguard กูไปไหนเนี่ย lifeguard มีคนจมน้ำ lifeguard lifeguard กูไปไหนเนี่ย โอ้โหวันนี้ อะ ถึงจะเจอเหตุการณ์แย่ๆคุณผู้ชมเราก็ยังได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ทิปนะครับผมขอโทษคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ที่บริการอาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่ถูกใจบ้างอะไรบ้างนะครับโอ้โหแม่งตายกันเกลื่อนเลยฮะ <laughs> โอเค อ่าเรียบร้อยเดี๋ยวผมเคลียร์คนออกก่อนนะครับเอาโอเคสองตู้นี้ของหมดเลยเนี่ย ใครแม่งมาเยี่ยวตรงนี้ หรือว่าห้องน้ำมันเริ่มไม่เพียงพอแล้วคือจำนวนคนมันเยอะไงคุณผู้ชม ห้องน้ำห้องท่ามันก็แบบไม่พอแล้วไงผมต้องเพิ่มห้องน้ำครับห้องน้ำผมน้อยเกินไป ตอนนี้ปัญหาเลย ทำให้แบบลูกค้าปวดฉี่ปวดอึคือ มันไม่ทันจริงๆนะครับ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมมึงไม่กลับบ้านเนี่ย <laughs> ไม่กลับบ้านนะบ้านช่องไม่มีกลับหรือไงล่ะเออลูกเมียถามหาแล้วมั้งโอ้เหลือเชื่อคนว่ะ อาจจะแบบอยู่บ้านแล้วมันทุกข์ไงกลับบ้านไปเมียก็บ่นเมียก็ด่าเฮ้ยแต่ผมรู้สึกได้เลยนะว่าไอ้เก้าอี้ใหม่เนี่ยคุณผู้ชมมันทนมากเลยนะในขณะที่เก้าอี้เลเวลอื่นมันแบบมันพังไปแล้วนะแต่ว่าเก้าอี้นี้แม่งยังทนอยู่เลยอะก็แง่แหละเลเวลมันสูงอะเนอะ ความทนทานมันก็น่าจะเยอะกว่านะครับแต่ผมเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยพรุ่งนี้ได้ไม่ต้องวุ่นวายมากนะครับอะไรซ่อมได้เราซ่อมไปก่อนเลยคุณผู้ชมโอเคผมว่าเรียบร้อยหมดแล้วเมื่อกี้เนี่ยเราปลดฟังก์ชันเกี่ยวกับเรื่องสีใช่ไหมผมว่าเราน่าจะทำพงทำพื้นหรือว่าระบายสีอะไรได้เพิ่มเติมนะครับค้อนนี่โคตรจำเป็นเลย เราเอาค้อนมาก่อนนะครับจะมีที่อาบน้ำใหม่เป็นระดับสามดาวนะครับซึ่งดีนะ เอาเลยคุณผู้ชม โอเคเราค่อยๆทยอยอัปเกรดอุปกรณ์ไปเรื่อยๆนะครับไหนดูซิที่อาบน้ำใหม่นะครับที่อาบโอ้โห เป็นสีทองอารามเชียวละคุณนะครับอาบน้ำทั้งทีนี่มันต้องอาบอย่างนี้ สีทองไปเลยจ้ะนี่หนึ่งจุดสองจุดสามจุดนี่กระจายกระจาย ฝั่งนี้น่าจะมีเยอะแล้วนะครับอ่ะเติมหน่อยเติมหน่อยอุ้ยจ่ายทีละแปดร้อยห้าสิบ <laughs> จุกเหมือนกันนะแป๊บๆเงินเหลือโอ้โหพันสามแล้วคุณผู้ชม แล้วเรามีอะไรอัพอะไรได้เพิ่มเติมอีกไหมอาจจะเป็นของตกแต่งเลยครับนี่ โอ้โหนี่ต้นใหญ่เลยว่ะน่าจะราคาสูงป่ะต้นนี้ โอ้โหร้อยห้าสิบเอ้ยไม่สูงมาก ได้อยู่เป็นการตกแต่งครับ ให้ความสำคัญเรื่องการตกแต่งอยู่แล้ว ว้าวสวยเลย นี่ที่อาบน้ำใหม่คุณผู้ชมโอ้โห หรูหราเชียวนะครับ ดูดีนะ ว่าไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้มีอีกจุดหนึ่ง คือมึงไม่กลับบ้านจริงๆใช่ไหมเนี่ย อะผลักแม่งสักทีหนึ่งอยู่ให้มันเปลืองน้ำเปลืองไฟนะคุณผู้ชมโอ้โหสวยเลยว่าอยากกลับแล้วต้องผลัก อาจจะมีอาการติดบั๊กนิดหน่อยนะครับหรือว่าไม่อยากกลับบ้านไปเจอเมียทรงนั้นนะคนมันเบื่อเมียพี่ก็เป็น <laughs> เรามาเปลี่ยนสีที่พื้นกันดีกว่าอ่าตรงนี้ต้องสีเหลืองเอาละโอ้โห ปลดล็อกสีบานคุณผู้ชมเราสามารถเลือกลวดลายได้นะครับเอาเป็นลายหลังเต่าแล้วกันนะครับแล้วก็สีเหลืองสีเหลืองเอ่อมันมีแต่เป็นสีส้มเลยว่ะคุณผู้ชมเหลืองๆมัน ไม่มีนะ อะไรเราเป็นสีส้ม ดูดิ โอ้โหโคตรปี๊ดสีอย่างปี๊ดเลย เอาละกูสนุกกูละ สนุกกูละสีมันปี๊ดอย่างเงี้ยเหม็นชอบคือมีสีอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันทำให้แบบ สวนน้ำเรามันดูสดใสนึกออกป่ะไม่ใช่แบบโอ้โหมืดทะมึน ดูแล้วมันโศกมันเศร้ามันเค้าอารมณ์นึกออกไหม เอออย่างงี้สิอย่างเงี้ยคนได้แบบกล้าเข้ามาหน่อยเออเฮ้ยสวนน้ำตรงนี้เฮ้ยสีสันมันดีนะหรือนี่สีเดียวกับ iPhone ใหม่เลยนะฮะ iPhone สิบเจ็ดเพิ่งออกเลยคุณผู้ชมนี่สีนี้เลยอินเทรนด์หน่อย โอ้โห ปาดเพลินๆนี่ปาดแบบเพลินๆนะแป๊บๆตังเหลือสี่ร้อยแปดสิบคุณผู้ชมปาดเพลินๆนะปาดแบบไม่รู้ตัวว้าดูดิเฮ้ยพอเป็นสีส้มแล้วแบบโอ้โหมันดูดีเลยนี่มันนี่นี่มันเข้ากับอันใหม่ของเราด้วยนะครับนี่เปลี่ยนสีเลยเออนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มันจะได้เข้ากับตรง ตรงนี้ไปด้วยเออ อ่ะ โอ้โหดูดีดูดีดูดีนอนพักดีกว่าคุณผู้ชมจะได้เริ่มต้นวันใหม่กันนะครับเริ่มต้นวันใหม่เลยเออเราเคลียร์ทุกอย่างไว้อยู่แล้ว โอเคนะครับค้อนต้องเก็บไว้ใบปลิวนี่จะต้องแจกนะครับต่อไปที่เราจะต้องอัพคือ basic drink ดีไหมคุณผู้ชมเพิ่มเครื่องจำหน่ายเครื่องดื่มแบบง่ายที่จำหน่ายเครื่องดื่มให้กับแขกที่กระหายน้ำตู้ขายเครื่องดื่มอัตโนมัติเอาละเอ้ยทำไมวันนี้คนน้อยจัง เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอาใบปลิวไปแจกดีกว่าเราจะได้ผ่าน quest นะคุณผู้ชมขออนุญาตแจกโอ้โหนี่คนรอคิวเยอะมากเลยนะครับโอ้ยอย่าเพิ่งไปครับแวะก่อนแวะก่อนนะครับยังไงแวะ แวะได้นะครับผมแวะได้นะครับผมฝากด้วยนะครับกับเหม็นปาร์คนะครับผมเปิดได้สักพักแล้วครับผมตอนนี้อยู่ในช่วงพัฒนานะครับผมทำให้ลูกค้าชื่นชอบขาดเหลืออะไรแจ้งเหม็นได้เลยนะครับผมเหม็นยินดีพัฒนาให้แบบ เต็มที่ ไอ้เปโดมึงมายืนทำอะไรตรงเนี้ยไม่เข้าไปดูแลคนนะอ๋อหรือว่ายังไม่ทำงานอ๋อยังไม่ทำงานยังไม่มีคนจมไงอ๋อ เขาจะทำงานเฉพาะตอนที่มีเหตุคุณผู้ชมยังไงเรียนเชิญสวนน้ำเหม็นปาร์คนะครับเชิญเออครับโอ้โหแม่ง โอ้โหอ๋อเชิญเลยครับสวนน้ำนะครับผมเปิดได้สักพักแล้วครับเปิดได้สักพักแล้วลูกค้าเต็มเลยนะครับผมเพราะบริการเราดีมากไม่เข้ามาเล่นน้ำเข้ามาซื้อไส้กรอกซื้อน้ำเลมอนก็ได้ครับก็ได้ เชิญเลยครับ เชิญเลยนะครับโอ้โหนี่บัณฑิตนี่เชิญเลยครับด้านในเลยครับนี่ตั้งใจมาอยู่แล้วนะคนนี้เยี่ยมนี่เนียนเหรอแอบเห็นพอดี นะไล่เช็คเลยมีคนกลัวอ่ะเหม็นช่วยด้วยนะครับจะได้ทำงานไวขึ้นนะครับเหม็นว้าวแม่งลื่นครับหัวแตกเลยคุณผู้ชม อ๋อขอโทษครับขอโทษคุณลูกค้าครับลื่นครับลื่นแม่งจมกูจมลงไปเลยไอ้เว้นโอ้วันนี้ดูดีวันนี้ดูดีนะครับ lifeguard นะครับผม lifeguard กูไปไหน lifeguard lifeguard เฮ้ยมีคนจมน้ำ lifeguard โอ้ยเปโดมีคนจมน้ำเปโด มึงไปดูมึงไปดูคนจมน้ำก่อนนะเขาช็อกหัวใจวายผมว่า lifeguard คนนี้ชักไม่ได้เรื่องแล้วว่ะอาจจะต้องมีการเปลี่ยน lifeguard กันเกิดขึ้นผมจะต้องจ้าง lifeguard คนใหม่ Lifeguard คนนี้ไม่ได้เรื่องแล้วไล่ออกครับ แล้วเราจ้าง lifeguard คนใหม่คุณผู้ชม lifeguard โอ้โหซึ่งไม่มีเลยครับซึ่งไม่มีเลยไอ้ลงทุนรีหา lifeguard โอ้ ราคาสองเก้าแปดเชี่ยมึงต้องมึงต้องเก่งโคตรอ่ะนี่คือ lifeguard คนใหม่ผมปะโอ้โหนี่ดูการแต่งเนื้อแต่งตัวเขาไม่ได้ใส่เสื้อ staff นะคุณผู้ชมรุ่นใหญ่รุ่นโตอ่ะ จัดหน่อยเฮีย เฮียจัดเลยไอเด็กพวกนี้มันป่วนผมเยอะเกินไปละเอาเอาลื่นเยี่ยวขอโทษนะครับ ห้องน้ำมันไม่เพียงพอครับเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเออครับผมเดี๋ยวเออเดี๋ยวลุงเหม็นจัดการให้นะครับห้องน้ำเดี๋ยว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 ลุงเหม็นจะเพิ่มให้นะครับผมขอโทษคุณลูกค้าด้วยที่ทำให้ไม่สะดวกนะครับวุ่นวายชิบหายเลยครับวันนี้ เฮ้ยทำไม lifeguard คนนี้ผมไม่ทำงานเลยอะ หรือว่ามัน bug เหมือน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 มัน bug อยู่เลยคุณผู้ชมผมอาจจะต้องไป รีตรงนี้นิดนึง อ่าผมรีผมรีนะครับเห็นไหมน่าจะต้องรีรีรีให้ lifeguard นิดนึงเพราะว่าเราจ้างเขามากลางคันไงคุณผู้ชมมันมีโอกาสที่มันจะแบบ bug สูงนะครับ อ่าขอโทษครับคุณลูกค้าขอโทษครับ เดินกันไม่ดูเองนะครับไม่ใช่ความผิดผมนะ โอเคโอ้โหนี่ล่วงไปแล้วครับ พี่ lifeguard พี่ lifeguard ครับ มีคนล่วงตรงนี้หนึ่งคนครับแล้ว แล้วเป็นรุ่นใหญ่ด้วยโอ้ แม่งเอ้ยลูกน้องแต่ละตัวดีๆทั้งนั้น โอ้โหลูกค้า ลูกค้าเต็มเลยคุณผู้ชมแล้วแบบรุ่นใหญ่ด้วยนะ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับผมเชิญเลยครับเสร็จก็เดินสิครับยืนแอคอะไรอะเออคนอื่นเขารอคิดว่าตัวเองมีหมวกบัณฑิตแล้วคือทำอะไรก็ได้ดิโอ้ย lifeguard กูไปไหนเนี่ยเฮ้ย lifeguard โอ้แย่แล้วคุณผู้ชม lifeguard ที่ผมจ้างมาแม่งไม่ได้เรื่องว่ะโอ้ โอ้เมนเหนื่อยเมนท้อมาแล้วครับโอ้โห โอ้โห นอนตายกัน นอนตายกันเป็นแหนมเลยคุณผู้ชมเนี่ยแหนมนี่คือได้เลยนะฮะหมักจนเน่าฮะ <laughs> โอ้ทำคนเดียวเลยครับเหม็นคนเดียวเลยโอ้โหเหม็นคนเดียวเลยครับโอ้โหหมดอีกเนี่ยต้องไปซื้ออีกนะครับเนี่ยเหม็นคนเดียวเลยไม่ได้บ่นนะครับโอ้ยแม่งเอ้ยกว่าจะผ่านพ้นแต่ละวันคุณผู้ชมโอ้แต่วันนี้ได้ทิปเยอะนะครับห้าห้าเก้าแสดงว่าวันนี้เราทำดีกว่าเมื่อวานเยอะเลยคุณผู้ชมโอ้แต่โคตรเหนื่อยเลยว่ะแต่แบบ คือผมพยายามทำให้มัน perfect นะครับซึ่งมัน perfect ยากมากคุณผู้ชมด้วยเหตุการณ์มันเยอะลูกค้ามันเยอะเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถที่จะ control ได้ตัวตัวเองอ่ะนึกออกปะพรุ่งนี้ผมหวังว่า lifeguard น่าจะทำงานได้ดีนะวันนี้มันน่าจะแบบอ่ะอาจจะเพิ่งจ้างมากลางคันทำให้ มีอาการแบบ bug เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่ไหมผมจ้าง lifeguard เนี่ยนี่ไง lifeguard วันละสองร้อยห้าสิบแปดเลยนะเว้ยราคาค่าตัวมึงสูงมากเลยนะช่วยหน่อยเถอะผมข้ามวันเลยแล้วกันประจำที่กันเลยนะครับทำงานผมได้ที่ up สิบอันเลยนะโอ้โห ไม้เบสบอลไอ้ผู้มาป่วนเนี่ย ไม่ maintenance ตอนนี้ จะเป็นพวกเครื่องช็อตไฟฟ้าและนะครับแล้วก็จะเป็นห้องน้ำใหม่อันนี้น่าเรียนนะนี่ห้องน้ำใหม่คุณผู้ชมเป็นห้องน้ำสามดาวครับที่เรามีปัญหาเรื่องห้องน้ำอยู่ตอนนี้เราเก็บเพิ่มอีกนิดหน่อยเนี่ยเราน่าจะปลดล็อกห้องน้ำใหม่ได้แล้วนะครับโอเคตามนั้นเปิดเลยละกัน พร้อมแล้วเดี๋ยวไปแก้สถานการณ์ด้านหน้าเอาคุณผู้ชมผมพยายามจะทำให้มันผ่านภารกิจก่อนเราจะได้แบบปลดล็อกสี่ดาวอุ๊ย ผ่านแล้วปะเนี่ย เอาผ่านแล้วเว้ยคุณผู้ชมตอนนี้ภารกิจของเราเนี่ยเขาบอกให้เรา unlock นะครับรีสอร์ทคุณผู้ชมไอตัว เก้าอี้อ่ะเนี่ยเนี่ยเก้าอี้อันใหม่อ่ะเขาให้เรา unlock นะครับเก้าอี้ใหม่ นี่ไงเรา unlock ได้เลยและตอนนี้ปลดล็อกคุณผู้ชมตอนนี้เราสามารถเอาใบปลิวเนี่ยไปวางไว้ที่ร้านได้นะครับแล้วก็แปะตามเสาได้ซึ่งมันดีมากเราไม่ต้องไปนั่งแบบไล่แจกเราวางไว้เลยเราแปะเลยปั๊บปั๊บปั๊บของดีนะ เอาละไหนดูซิฝากไว้ที่ร้านได้ด้วยนะครับ นี่ป่ะโปสเตอร์เอา แล้วมันปลดล็อกยังไงวะ เอ่ออันนี้เหรอ ไม่เห็นได้เลยคุณผู้ชม โปสเตอร์ร้อย หรือว่าต้องมาปลดล็อกซื้อตรงนี้เฮ้ยเครื่องดื่มน้ำอัตโนมัติเรายังไม่ได้วางขายเลยนี่หว่าลืมชิบหายลืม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 เอาแล้วมันปลดล็อกตรงนี้ยังไงอะหรือว่าเราต้องผ่าน quest นี้ก่อนปะเราน่าจะต้องผ่าน quest นี้ก่อนปะนี่นึกว่าใช้ได้แล้วโอ้ใจร้อนนะดิโอเคผมลืมได้ไงเนี่ยปกติเรื่องเงินเงินทองทองผมไม่ค่อยลืมนะคุณผู้ชม โอ้โหเราเสียผลประโยชน์ไปเยอะมากนี่ตู้อยู่ตรงนี้สองตู้ไปเลยอ่ะระวังตู้ไว้ตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมหมับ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  เอาล่ะโซดาเฟสจัดปะ ใครวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ ยังไม่ทันมองไอเด็กเวรที่ไหนเนี่ยฮะน้ำโซดาเอาล่ะของไม่ ของไม่ ใส่เลยเจ้าคือโซดาป๊อป โอ้ เดินมาเนียนๆเลยนะไอเวนกูเห็นโอ้โหแล้วเฮ้ยแล้ว lifeguard ผมไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยผมมีปัญหากับ lifeguard มากเลยเนี่ยคือจ้างมาแล้วมันไม่ทำงานนะคุณผู้ชมเฮ้ยทำงานหน่อยเฮ้ย เออจ้างมาให้ทำงานน่ะคนนอนเกลื่อนเลยเฮ้ยมันไปไหนวะเนี่ยสงสัยต้องไล่ออกวะเนี่ยคนเนี้ย โอ้โหนี่ โอ้โหนี่มาเลย อันนี้คือ ไม่ใช่พนักงานเรานะคุณผู้ชมคือมีคนแจ้งว่ามีคนตุยนะครับเขาเลยมา โอ้โหแย่แล้ว คือเราปล่อยให้ตุยนานไปนะครับ โอ้โห คุณคุณลูกค้าครับผมขอโทษครับพนักงานผมมันห่วยแตก ไล่มึงออกไอ้สัตว์ lifeguard ตอนนี้โอ้โหนี่สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบก็อืม ขอดีกว่านี้ได้ไหมโอ้โหร้อยแปดเจ็ดหนักเข้าไปอีกคุณผู้ชม อันนี้สองสามเก้า เอามาก่อนเผื่อดี รีบ่อยๆแม่งเปลืองเผื่อดีเผื่อดีใครจะรู้อะราคาถูกก็ไม่ใช่แปลว่าจะไม่ดีนะอาจจะดีก็ได้คุณผู้ชมอาจจะขยันไงโอ้แม่งลื่นอีกแล้ว lifeguard กูทำงานไหมเนี่ยผมว่า lifeguard แม่งไม่ work ว่ะอาจจะเปลี่ยนตำแหน่งมาทำอื่นเนี่ย อันนี้อันนี้คือ lifeguard คนใหม่ผมบ้าโอ้โหหัวโล้นเลยเนี่ยมึงมาช่วยคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันไม่ทำงานอ่ะมันไม่ช่วยคนอ่ะ มันไม่ช่วยคนเลยคุณผู้ชม มันเป็น lifeguard แบบสนเจิ้นนะดูดิมันยืนนะดูดิ มัน bug อ่ะ หรือว่าเราต้อง up lifeguard สองดาวคือดาวเดียวมันอาจจะไม่เก่งไง โอ้โหดาวเดียวเอาให้รอดก่อนเนอะเอาสองดงสองดาวอะไร อ่ะ แม่งมายืนมึงมายืน act อะไรเนี่ยไอ้เวรแทนที่จะช่วยเหลือคนกูจ้างมาให้ช่วยเหลือคนด้วยไม่ได้จ้างมายืน act เดิน act เนี่ยแม่งไม่เคยช่วยเหลือใครเลยไอ้เวรโอ้ กูไม่ไหวกับไอ้น้ำนี่แล้วนะผมว่าผมผมต้องเป็น lifeguard เองว่ะผมดูทรงแล้วระบบ lifeguard ไม่ work ครับคือมัน work ได้แต่แบบมันต้องเก่งกว่านี้ lifeguard อะมันต้องเก่งกว่านี้ครับต้องแบบสักสองดาวผมว่านะดาวเดียวมันยังมันยังใช้งานได้แบบไม่ดีมันยังมีปัญหาอยู่เอ้ามายืนทำอะไรเนี่ยอ๋อยืนพักอืมดีเนาะดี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 เหนื่อยก็พักนะลูกเอ้ยเออไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงทำเองที่เหลือเออนะเหนื่อยก็พักนะ อยู่เวรนี่ <laughs> มึงกับกูไปซะไป จ้างก็แพงเฮียทำงานก็กากคุณผู้ชมเรามาจ้างอย่างอื่นดีกว่านะครับเนี่ยจ้างขายของดีกว่าคุณผู้ชมผมว่าดีกว่าเยอะเลย เนี่ยเราจ้างขายของเอาเชี่ยแม่งกูกดไล่ออกอีกโอ้ คือมันไม่ไหวจริงๆแล้วอะคือมัน มันไม่ไหวแล้วอะ ตอนแรกว่าจะเล่นชิวๆทำไมมันยิ่งเล่นมันยิ่งเครียดวะคุณผู้ชมวันนี้คือได้ทิปน้อยคือมันเละเทะมากคุณผู้ชมวันนี้ผมขอแก้มือว่ะผมขอแก้มือวันใหม่ว่ะ ผมขอแก้มือคุณผู้ชมผมว่าผมทำได้ ขอแก้มือ อีกวันหนึ่งแต่ผมเรียกเรียกเรียกสติก่อน ตบหน้าเรียกสติก่อนคุณผู้ชมผมว่าผมทำได้เราทำได้เราทำได้เหม็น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 ทำได้เหม็นใจเย็นแค่ต้องมีสติเหม็น แม่งมีขี้ด้วยล่าสุด อ่ะล่าสุดอ่ะแม่งมีคนไม่ยอมกลับบ้านอีก อ่ะเคลียร์เคลียร์เคลียร์อ่ะแม่งมีคนมาอีกนี่รถโรงพยาบาลมารับอีกเออตาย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 กันให้หมดผมนอนเลยเริ่มต้นวันใหม่ขอผ่านวันนี้ผมขอลืมวันนี้ไปเลย แม่ง กูอยากลืมไอ้วันแย่ๆนี่ไปสักทีวันนี้ผมขอจริงคุณผู้ชมผมขอจริง ผมบ้าละขอเคลียร์ก่อนเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อย วันนี้ขอเอาจริงเอาจังเออนี่ เพิ่งพูดเองตรงไหนมีปัญหา แต่ผมเคลียร์กับลูกน้องผมด้วยผมไม่ไหวกับลูกน้องผมแล้ว มาดิ ตัวไหนไม่ดีผมเปลี่ยนตอนนี้เราจ้างคนได้เพิ่มอีกคนหนึ่งคุณผู้ชม lifeguard ไม่เอาผมเลิกใช้ระบบ lifeguard ตอนนี้ที่คิดว่ามีประโยชน์แน่ๆนะคือคนขายของ ผมว่าเราต้องจ้างคนขายของว่ะตอนนี้เราปลดล็อกอันนี้ได้หรือยัง โอเคนี่ไงเราปลดล็อกแล้วนี่แล้วทำไมเราถึงไม่สามารถซื้อได้วะผมไม่เข้าใจว่ะแป๊บนึงนะอ๋ออันนี้อยู่ตรงนี้ผมมองไม่เห็นโอเค มา วันนี้ละมึงเจอกู กูขอบ้าแล้ววันนี้กูบ้าหน่อยทุบครับ ผมเคลียร์เลยผมเคลียร์อันเก่าออกผมขอบ้าละโอ้โหนี่ตู้เพลงกูเพิ่งเห็นทำอะไรได้วะเนี่ยตู้เพลงเนี่ยคุณผู้ชมผมยังไม่รู้เลยมันทำอะไรได้เนี่ยมีไว้ทำไมเนี่ยแล้วมันเอาไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยมันเอาไว้ตรงไหนดีวะคุณผู้ชมไอ้ตู้เพลงเนี่ยอะสมมติอะอยู่ตรงนี้ก็ได้อะ ห้าพัน ห้าพัน โอ้ แล้วกูทุบเก้าอี้เอาหมดแล้วกูทุบเก้าอี้หมดแล้ว โอ้ คือมึงเล่นเพลงแค่นี้หรอ คือมึงทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมหรือแค่เปิดเพลง ก็ตู้เพลงก็มีหน้าที่เปิดเพลงถูกแล้ว แต่มันแพงเกินไป ห้าพันมึงทำอะไรให้กูได้มั่งวะเนี่ยโอ้แล้วตอนนี้ถ้าเราอยากจะปลดล็อกอะไรเพิ่มเติมก็คือ ไม่ได้ด้วยนะเงินไม่พอนะคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โห นี่โปสเตอร์ นี่นี่นี่ผมปลดแล้วใช่ไหมผมปลดโปสเตอร์แล้วใช่ปะ ผมสามารถเอาโปสเตอร์ไปแปะได้แล้วใช่ไหมตอนเนี้ย ไหนไหนลองลองเปิดเลยดิ ไหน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  แปะได้ปะ ไม่ไม่ได้แปะเสาไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม request เอ้าทำไมแปะไม่ได้อ่ะ อ๋อนี่ไง อันนี้คือได้แล้วใช่ไหมใช่ปะ อ๋อ อันละร้อยคุณผู้ชมถ้าเราอยากจะแปะเสาต้องอันละร้อยครับเราแปะเลยนี่เราแปะโอ้โหกูแปะทุกเสาอะมาดิกูแปะ <laughs> กูแปะทุกเสาอะนี่อะนี่เดินมาผ่านมาเอ้ย water park นี่อ่ะโดนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแปะแม่งทุกเสาแปะแม่งทุกเสาตอนนี้หาเงินหาหาเงินซื้อซื้อเก้าอี้เชี่ยไอ้เวนเอ้ย โอเคเดี๋ยวผม พยายามนี่ก่อนนะครับให้มือผมมันโล่งๆนะคุณผู้ชม ผมจะได้แบบรู้ว่าผมจะต้องถืออะไรอยู่ในมือบ้างนะครับ ฮะ อ๋อ อ๋อแต่ก่อนมันเป็นกระจกนี่แต่ก่อนมันเป็นกระจกอ๋อเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอ๋อโอ้แต่ผมชอบแบบเดิมมากกว่าไอ้หนุ่มผมยาวอ่ะ ไอ้หนุ่มผมยาวเสื้อดำอ่ะ อันนี้ก็ได้อ่ะแม่งเอ้ยไม่เท่เลยวะนี่เราดูแลเลยนี่มันคือหน้าที่เราส่วนน้ำเราต้องดูแลเองอยู่แล้วบับบับบับเราจะมาคาดหวังให้ลูกน้องดูแลมันไม่ได้เรื่องบางเรื่องอ่ะเราต้องทำเองอย่างอย่างเรื่องเนี้ยกูต้องทำเองอยู่ละ เอาแล้วคนมันไปไหนหมดวะคุณผู้ชม เอาเมื่อกี้เห็นยืนรอคิวกันเต็มอยู่เลย อยู่ๆแม่งจะหายก็หายกันหมดเลย <laughs> เมื่อกี้แม่งยังยืนรอต่อคิวกันแบบบ้าๆอยู่เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ระหว่างนี้คือทำรอหรือว่าเราไม่มีเราไม่มีเก้าอี้ไงเราไม่มีเก้าอี้ให้คนนั่งไง ซึ่งก็มาดิเหม็นเอาเก้าอี้มาให้แล้วดิแต่ แต่เหม็นซื้อได้ตัวเดียวอะดิ <laughs> มาดิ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 กูไล่ซ่อมมาดิมาดิกูแข่งกับพวกมึงเลยตอนเนี้ย กูอยากแพ้พวกมึงว่ะกูอยากหัวร้อนแบบเมื่อวานว่ะมึงมาดิ ตอนนี้กูดูแลทุกทุกคนเหมือนญาติเหมือนญาติสนิท มิตรสหายมึงทำอะไรได้ในตู้เนี้ยมึงบอกกูทีดิอ่ามีใครจมน้ำไหนดูดิใครว่าอ่าตรงนู้นไปไปไปดูแลอ่ามีคนตัวเหม็นอ่ะเหม็นไล่ฉีดโอเคเป็นไงโอ้โห แม่งอย่างโฟล ระบบนี้อย่างโฟลนี่ระบบที่ดีที่สุดมันใหญ่นะคุณผู้ชมเราต้องวิ่งสามแดนเลยนะตอนโอ้โหแม่งพูดคำว่าแดน <laughs> นี่เป็นคุกเลยไม่ใช่คุกนะครับจมน้ำ อ่ะมีคนกลัวอ่ะเหม็นมาดูอ่ะ เหม็นโฟล เหม็นโฟลอ่ะมีคนล่วงอ่ะมาเหม็นมามามึงได้แค่นี้เหรอมึงทำได้กันแค่นี้เหรอฮะ ตอนนี้กูแบ่งสมองแล้วด้วยมามึงมาดิไหนใครจมอีกใครจมตรงไหนมากูพร้อมดูแลอ่ะตรงนู้น มีคนกลัวมาวิ่งแม่งทุกแดนน่ะ โยน มาผลักมาดิเฮีย แม่งกูเข้ามือละอะไรเช็ดน้ำครับเดี๋ยวลูกค้าเดินสะดุดนะคุณผู้ชม ไหนมีไหมอ่ะน้ำมีอ่ะไล่เคลียร์ไป เชี่ยทำทุกอย่างอ่ะแม่งทำทุกอย่างจริง part นี้เฮียจะบ้าอยู่แล้ว เอ้ย นี่ถ่ายรูปแม่งมาถ่ายรูปอ่ะคนจมน้ำอ่ะเหม็นช่วย อ่ะแป๊บหนึ่งสระจะพังอ่ะสระเน่าอ่ะเหม็นอีกอ่ะ เมื่อกี้แอบเห็นใครอ่ะมีคนล่วงอีกเอามาดิได้แค่นี้เหรอมาดิไหนใครมีปัญหาอะไรอีกอ่ะหมดขนมหมดอ่ะเหม็นซื้อมา <laughs> มา มากูบ้าละ ขนมหมดขนมอยู่ฝั่งนี้ อ่ะซื้อขนมไปซื้อขนมไปเติมแป๊บแป๊บสี่โมงเย็นแล้วนะคุณผู้ชมเอาขนมหมดสองนะครับแต่ว่าเราซื้อมาแค่หนึ่งโอ้โหเห็นพอดีโอ้โหเห็นพอดีเห็นพอดี เดี๋ยวกูปลดล็อกเครื่องช็อตไฟฟ้าก่อนเดี๋ยวมึงโดนกูแน่มาเลยน้องมาเลยมาเลย เล่นเลย ตายเดี๋ยวลุงดูแลเอง เอาเลยเต็มที่ชีวิตเป็นของพวกเองอยู่แล้ววันนี้ลุงเหม็นแบบเต็มเหนียวมากครับฟึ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 บ มาดิมึงได้แค่นี้เหรอ วุ่นวายได้แค่นี้เหรอฮะ มึงวุ่นวายได้แค่นี้เหรอ น้ำมะนาวหมดอ่ะวิ่งไปเติมด้วยเป็นไงทำทุกอย่างโอวะออไหนอีหนูเอาอะไรมากูขายของด้วยมามา กูทำทุกอย่างจริงอ่ะไอ้หนุ่มเอาอะไรอ่ะ เอาไปเลยมาอ่ะมีคนช็อกอีกอ่ะแม่วันนี้โอเวอร์ออจริงผมบอกเลยนะวันนี้ทิปไม่ต่ำแปดร้อยผมบอกเลยผมแบบทำให้ทุกคนแบบ happy มากโอเวอร์ออจัดอ่ะ มาดิ นี่แม่งลื่นโชว์ไปหนึ่งที ได้แค่สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ผมทุบไอ้เก้าอี้นี้ออกนะครับคนก็เลยเข้ามาน้อยนะคุณผู้ชมโหเก้าอี้แม่งตัวละห้าร้อยห้าสิบอะเช็ดแค่เช่เคสแต่เราก็อยากให้ลูกค้าเราได้นั่งดีๆไงนึกออกป่ะซื้อไปแป๊บแม่งเงินหมดเลยคุณผู้ชมแม่งแพงมาก <laughs> ไอเนี่ยไอแบบอย่างดีเนี่ยคุณผู้ชม แพงมากนะครับ ดูดิ แต่ถ้า ลูกค้า happy อ่ะเหม็นก็ happy อ่ะถูกไหมไม่ไหวแล้วครับแบตหมดแล้วคุณผู้ชมไม่ใช่แบตกล้องนะแบตกูเนี่ย <laughs> ผมพักแล้วครับโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวพอปิดคลิปไปนะหาพาราแดกสักสองเม็ดนะ <laughs> ชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกัน part ต่อไปครับโอ้ไม่ไหวแล้ววะเจอกัน